หลังจากที่จอดมาประมาณ สี่ถึงห้า ปี ให้ดูสภาพโดยรอบ ก็จะประมาณนี้ครับ ภาพโดยรอบก็มีผุ ผุเยอะครับ นะครับ นะซุ้มล้อ ผุเยอะเลยครับ ตัวถัง ตัวถังด้านข้างนี่ก็ผุครับเนี่ย ผุเยอะ ต้องไปเก็บอีกเยอะครับ นี่สภาพด้านหน้า เดี๋ยวได้ให้ดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็ผุเยอะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวถังด้านข้างตรงนี้ ที่อยู่ตรงซุ้มนะครับ ผุเยอะเลยครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ทะลุหมด ดูกระบะครับ ผุ นะครับ กระบะผุหมดเลย ตรงนี้ก็ผุ นะครับ กระบะ ตรงนี้ก็ผุหมด เดี๋ยวจะปั้นให้ดูครับผม จะเอาให้กิ๊กเลย เดี๋ยวให้ดูภายในครับ รถจอด รถจอดมา สี่ถึงห้า ปี นะครับ แต่ผมปั้นแล้วนะครับ ผม ผมปั๊มอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ตอนนี้ติดแล้ว ดูภายในครับตอนนี้ ก็คือรอบๆ ให้ดูรอบๆ นะครับ คอนโซลก็รกหน่อยหนึ่ง คือสภาพรถจอดมา สี่ถึงห้า ปี เดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดอีกทีครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ ครับ คันนี้ผมซื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปั้นใหม่ กับ สภาพรถที่จอดมาประมาณ สี่ถึงห้า ปี โอเคครับ เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ